เทศบาลเมืองป่าตองจัดกิจกรรมตักบาตรเทโวเนื่องในวันออกพรรษา นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมสมโภชองค์กฐินงานทอดกฐินสามัคคีที่พักสงฆ์แหลมเพชรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมพิธีวางพวงมาลาวันปิยมหาราช นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองประชุมผู้ประกอบการศูนย์อาหารโลมาหาดป่าตอง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองลงพื้นที่โครงการปรับปรุงถนนหมื่นเงิน นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองป่าตองครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองป่าตองเปิดรับลงทะเบียนเครื่องอุปโภคบริโภค นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองประชุมกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง เทศบาลเมืองป่าตองจัดกิจกรรมทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งถนนบางลา วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาที่ลานหน้าอุโบสถวัดสุวรรณคีรีวงศ์นายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองและพุทธศาสนิกชนชาวป่าตองร่วมกิจกรรมตักบาตรเทโวเนื่องในวันออกพรรษา ซึ่งเทศบาลเมืองป่าตองได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดจนร่วมอนุรักษ์สืบทอดงานประเพณีเก่าแก่มรดกของชาติให้คงอยู่สืบไป
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานพิธีสมโภชองค์กฐินในงานทอดกฐินสามัคคีที่พักสงฆ์แหลมเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง รวมถึงพุทธศาสนิกชนชาวป่าตองเข้าร่วม สำหรับงานทอดกฐินสามัคคีที่พักสงฆ์แหลมเพชรนั้น เป็นงานบุญที่เทศบาลเมืองป่าตอง ได้บูรณาการร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยมีการออกโรงทานจากผู้มีจิตศรัทธาเป็นประจำทุกปี
ตัสสะ อิมังมะยังภันเต ภันเต สังโฆอิมัง สะปะริวารัง
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายกิติสันคุรุ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธี
ทรงพระราชอุตสาหะ เสด็จประพาสต้นประพาสต้น เพื่อสดับสับฟังทุกข์สุข ของปวงประสบนิกรในท้องถิ่นต่างๆ พระองค์มีพระราชดำริพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน
วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมพระบารมีชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมประชุมกับผู้ประกอบการ ศูนย์อาหารโลมาหาดป่าตองเพื่อรับทราบถึงปัญหา อุปสรรค และนำมาปรับปรุงแก้ไข ก่อนเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในสถานการณ์โควิดนะครับ ลดค่าเช่าลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่หมื่นห้า
วันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาที่ถนนหมื่นเงิน นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า โครงการปรับปรุงถนนหมื่นเงิน พร้อมเร่งรัดผู้ปฏิบัติงาน ให้เร่งดำเนินงาน ให้เป็นไปตามแผนโครงการ เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน ของประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมา บนถนนสายดังกล่าว วันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิ์กรณีชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองป่าตอง ครั้งที่ หก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง พนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง และคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองป่าตอง เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ มีระเบียบวาระการประชุมสรุปพอสังเขปได้ดังนี้ ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุม รับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองป่าตอง ครั้งที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระเบียบวาระที่ สาม เรื่องการพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของเทศบาลเมืองป่าตอง และระเบียบวาระที่ สี่ เรื่องอื่นๆ
แล้วก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ขอมติครับคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับใครเห็นชอบขอยกมือขึ้นครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ที่อาคารศูนย์ชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง และพนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาลงทะเบียนรับความช่วยเหลือ ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต เครื่องอุปโภคบริโภค กรณีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่พำนักอาศัยในพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตอง และมีคุณสมบัติครบตามข้อกำหนด ภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มข้น
ราชยุ่งในป่าตองนะถ้าคนมีชาวบ้านยุ่ง ให้ไปเอา ไอ้ใบรับรองมาจากไอ้คน ที่เราชาวห้องแถวเขาอยู่ชาวบ้านก็อยู่นะครับ
วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิ์กรณีชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตอง ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง และคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองป่าตองเข้าร่วม โดยมีเรื่องเพื่อพิจารณาดังนี้ โครงการสนับสนุน ส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุข ของหน่วยบริการ สถานบริการ หรือหน่วยงานสาธารณสุขจำนวน สอง โครงการ โครงการเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดกระบวนการ หรือกิจกรรมการสร้างเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรคขององค์กร หรือกลุ่มประชาชนจำนวน สาม โครงการ และเรื่องเพื่อการหารืออื่นๆของคณะกรรมการ
จากโควิดนี้มาลงรายชื่อ ที่เทศบาลนะครับ ก็เรื่องพรุ่งนี้จะทำที่ที่เดที่ซอยบางลานะครับ ก็ ถ้าใครว่างช่วย
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมทำความสะอาด บิ๊กคลีนนิ่งถนนบางลา โดยมีพันตำรวจเอกสุจินต์นินบดี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าตอง คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง พนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง และผู้ประกอบการสถานบันเทิงถนนบางลาเข้าร่วมในกิจกรรมที่ถนนบางลา โดยกิจกรรม Big Cleaning ถนนบางลา จัดขึ้นเพื่อล้างทำความสะอาดถนนบางลาตลอดทั้งสาย ด้วยน้ำผสมน้ำยาฆ่าเชื้อ ถือเป็นความร่วมมือกันระหว่างเทศบาลเมืองป่าตอง โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ผู้ประกอบการภาคเอกชน และภาคประชาชน ที่เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างจิตสำนึก ด้านการดูแลรักษาความสะอาดสถานประกอบการ ทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน เกิดความรู้สึกมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม ในการทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ และแหล่งท่องเที่ยว